ครับ สวัสดีครับ Channel จ่อยออนทัวร์ วันนี้ก็ จะพาไป เที่ยว ชมวัด แถวแถว วังน้อยเลยวังน้อยมาหน่อยหนึ่ง อยู่แถวคลองห้าคลองหกปทุม เดี๋ยวไปดูกันในวัดว่า จะมีอะไรที่น่าสนใจมั่ง เดี๋ยวรอติดตามกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ ลงมาอยู่ ห้องจัดแสดง ภาพ3มิตินะครับ สำหรับไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้ถ่ายรูป จะเป็น มีหลายโซน วันนี้เป็นวันธรรมดา เป็นวันธรรมดาคนนักท่องเที่ยวจะน้อยนิดนึง รูป3มิติส่วนมากก็จะเป็นพุทธประวัติ ต่างๆ เรา เดินสำรวจห้องต่อไป ม อันนี้ก็เป็น ภาพสามมิติ สอดแทรกธรรมะไปในตัวนี้ โซนฝั่งนี้ก็เป็น ถ่ายรูปพระถังซัมจั๋ง รูปสามมิติ อันนี้จะเป็นติดปีก มี จัดแสดงหลายห้องเหมือนกัน อันนี้จะเป็นโซน เป็นรูปของพุทธประวัติ เดี๋ยวเราไปอีกห้องหนึ่งกัน อันนี้เป็น ประติมากรรมพระพุทธรูป จริงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ภาพสามมิติ มุมต่างๆ เดี๋ยว เรา เดินไปดูห้องถัดไป ตรงนี้กว้างนะครับ ถ้า จะมาถ่ายรูปโซนถ่ายรูปสามมิติ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เข้าฟรี อันนี้ก็เป็น ภาพสามมิติ ที่จัดแสดงไว้หลายๆโซน เดี๋ยวมาดูห้องถัดไป อันนี้ก็ รูปนี้ก็สวย อันนี้ก็เป็นทางขึ้นสวรรค์ อันนี้ก็เป็น ทางเดินไปเรือสำเภา ส่วน ตรงนี้ก็เป็นลานโซนลานจอดรถ ด้านหลังนะครับที่ขับรถอ้อมมา เดี๋ยวจะพาเดินอ้อม ตรงนู้นก็จะเป็นอาคาร ปัญญาธรรมอะไรสักอย่าง อันนี้เป็น ภาพปริศนาธรรมสามมิติ มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะนะครับ ถ้า พูดตามหลักความเป็นจริงนะ ถ้าใครไม่ชอบความวุ่นวาย คนพลุกพล่าน ก็มาเที่ยววันธรรมดาก็น่าจะดี ต้นไม้ก็ ร่มรื่น เย็นสบายอยู่ เข้าไปด้านในตรงพระเจดีย์เขาก็จะ เปิดแอร์ให้ ส่วนโซนที่ว่าไป ถ่ายรูปสามมิติ วันนี้เป็น วันธรรมดา นักท่องเที่ยวไม่เยอะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะเขาก็เลยไม่ได้เปิดแอร์เขาไม่ได้เปิดแอร์เพราะว่าวันนี้มัน นักท่องเที่ยวมากันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ห้องกว้าง ถามว่าร้อนร้อนไหมก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเข้าไปข้างในรู้สึกว่าจะเป็นห้อง3โซนมั้ง เป็นพุทธประวัติเป็นที่ถ่ายรูป3มิติ เข้าไปดูก็สวยอยู่ สำหรับใครที่ว่าชอบเที่ยวแบบ วัดที่ว่าธรรมชาติเยอะๆที่ถ่ายรูปเยอะๆก็ วัดนี้ ก็เป็นวัดที่น่าสนใจอีกวัดหนึ่งร่มรื่น ยังไม่ได้ไปดูด้านหลัง ด้านหลังโซนทางโน้นเขาก็บอกว่าเป็น อีกนิมิตที่หนึ่ง เดี๋ยวจะ ลองขับรถเข้าไปดูด้านหลังลึกๆตรงนี้มาไม่ไกลจากวังน้อย ไม่ไกลจากวังน้อย ถ้ามาจากวังน้อยถ้ามาเส้น ข้ามสะพานตรงหน้าวัดมณฑล เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยวขวาอีกทีเข้าคลองหกวิ่งมาประมาณ 2-3 กิโลก็ถึง ตัวนี้จะอยู่เขตหนองเสือ ปทุมเป็นจังหวัดปทุมข้ามคลองระพีพัฒน์มาก็เป็นเขตปทุม อยู่ไม่ จากวังน้อยมานี่ไม่ถึง20 โลประมาณ10จับ GPS มาได้ประมาณ11 โลเดี๋ยวเราไปดู โซนข้างหลังกัน